พี่น้องพี่น้อง
อืม
ผ้าขี้ริ้วห่อตับครับ
ห่อกัน พันเอาพันเอา
พันตับพันตับ
เทียไปอันนี้มีสองแก้วอันนี้คือเป็นแก้วเลือดแล้วก็แก้วขมธรรมดาครับผมแก้วเลือดจ้ะมาจุ่มกันเนาะ
พร้อมกันเนาะ
จุ่มเออมาพร้อมกันพร้อมกัน
อ่ะ
อืออ่ะ
ครับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามไป อืม
อืม
สวัสดีครับทาทา channel พ่อพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผั
สวัสดีคร บ
มวันนี้พาพี่น้องมากินสามสิบกีบพันตับแล้วก็เสือร้องไห้แล้วก็มีสุกหน่อยนึงครับอัน
ครับ
อ่าน้องนมื้อนี้น้องนงมาน้องแนะนำตัวกันครับ
ครับ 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 โหน่งครับม่วงสามสิบคือเก่าครับผม
อ๋อ <laughs> นี่น้องเพิ่นอยากมากินน้ำตั้งแต่พุ่นละแต่ผมมีโอกาสได้พ้อกันเนาะเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
บ่ได้พ้อกันแล้วก็มื้อนี้จัดให้อ้ายเพิ่นเพิ่นแก้มือมื้อนั้นผมกินคนเดียวตัวผม <laughs> จัดให้ใหม่พี่น้องว่าเป็นหยังเนี่ยมีหลายอยู่เอาแซ่บๆนำกันก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจ
ครับ
Facebook แล้วก็ YouTube นำนะครับเด้อมาจัดเลยครับ
ครับผม อ่า
ยาวเลย
เอาเป็นแบบ
ฉีกเลย แม่นแม่น
ผ้าขี้ริ้วห่อตับเลยครับมื้อนี้ครับอ้ายเพิ่นจัดมา
แม่นแม่นแม่น ห่อตับห่อเสือพร้อม
ครับ ลองลองลองห่อตับเบิ่งมันเป็นจั่งใดครับ
ฉีกเลย มันสิกรุบกรุบกรอบๆเลยตับมันก็สิกรุบกรุบ
ครับ
อืมอ่ะ เดี๋ยวสิให้ใหญ่ๆกว่านี้นี่พี่เจ้านี่ต้องพี่อ่ะ
นี่เด้มันได้อยู่เนี่ย
หาใหญ่ๆเลยเจ้า พี่
โอ้ย
เอาปูให้เลยน่ะ
เป็นตาแซ่บเนาะสุดยอดเลยครับ
ห่อก่อนห่อก่อนห่อก่อนสามหนึ่งสองสาม
แผ่นบักใหญ่เลยครับผม
โอ้มันใหญ่พูด เห็นว่าก็ได้เนาะ
หนึ่งใส่ลูกโดดน้ำก็แซ่บเด้อ
อืม
นี่ตับเข้าไป ลูกโดดน้ำ จุดจวด เอาลูกน้อยๆดอกย่านลูกพี่ ลูกพี่กินบ่สู้ลูกพี่ ย่านอยู่
พี่น้องพี่น้อง
อืม
ผ้าขี้ริ้วห่อตับครับ
ห่อก่อน พันเอาพันเอา
พันตับพันตับ
เทียไปอันนี้มีสองแก้วอันนี้คือเป็นแก้วเลือดแล้วก็แก้วขมธรรมดาครับผมแก้วเลือดจ้ะมาจุ่มกันเนาะ
พร้อมกันเนาะ
จุ่มเออมาพร้อมกันพร้อมกัน
อ่ะ
อืออ่ะ
ครับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามไป อืม
อืม โอ้ยสุดยอดแล้วครับ
กรุบกรุบเนาะ
ครับ
ครับเจอพี่น้องมาเด้อเขา เขาเที่ยง ผักกระเดาหวานก็มี มันส่งสั้นแต่มันบ่ได้จวดว้า พี่บ่หาแน่มาจวดน้ำเว้ย แก้ข้าว
อืมหมูพี่ครับ
พริกกะเหรี่ยงของมังอาจารย์ใหญ่เพิ่น
เปียกข้าวแล้วมันสิเตลิด
ขอโทษพี่น้องที่บ่กินดิบบ่กินเนื้อนะครับเด้อคลิปนี้ อืมนี่เมนูสิงโต อืม อากาศดีเนาะ
อากาศดีครับอยู่นี่ บรรยากาศดีดีครับพี่น้อง อันนี้อันนี้เขาเอิ้นหมากอิหยังเนาะครับเนาะนี่
เนี่ยเด็ดครับ
อ๋อ
เนี่ยเด็ดครับมันคืออันหัวเทียนเท่านั่นล่ะ
เออ อืม
สีมันงามเนี่ยแต่มันมันบ่เสียบ <laughs> มันเป็นเจเลยเนาะอ๋อผมผม
<laughs> เออ
มันก็ผักมันถึงเข้ากันดีเขาย่ำ ผักเม็กผักกาด ผักกระเดา หอมร่วมเนาะ กระเทียมลูกโดดเนี่ยจวดเลย มาสีกให้ มากครับ อุ้ยผ่ากี่เรื่องมันก็คักขึ้นเนี่ยเลย
ใหญ่เนาะครับเนาะโอ้ยสุดยอดเลย
เออ บ้านทั้งบ่ได้จังซี่เด้อเนาะเอาเนาะ
ครับ
เอาเลย ต้องมางเลยบัดเอ้ย ยาวะ <laughs> มางกินโหดแล้วมาเลย เอ้ยพี่น้องเอ้ยงามๆเลย
โอ้ยเบิ่งตับพี่น้อง สดๆใหม่ๆเลยครับอ้ายเพิ่นเอามา
จวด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 เอา พี่ ห่อกิน ซาบนี่ซาบเดียวเนาะ
พี่พี่น้อง ครับ จวดอย่างเดียวเพิ่นว่าครับ
อืม
จวดให้พี่น้องเบิ่งครับผม
มา ตามสิบกีบพันตับ เออ แก้วนี่ก็ได้ ก็มัน ชื่อร้านค้าป่ะ ไม่เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองครับ เฮ็ดด่วนครับ <laughs>
ภาวะเร่งด่วน
ครับ นี่ครับพี่น้องแจ่วเลือด
อืม
สมเลือดจังหน่อยครับ อันนี้สารวันบ่ครับเนี่ย
งาม
โอ้
หวานเปรี้ยว
ครับ
เอาพี่อ่ะ ของมักจ่อ กินแล้วจะห้องจะหาย อืม เฮ้ยมึงกันพี่น้อง มันหลาย
ของหมักมัน อืมตับผสมคือตับหวาน
หวานดีป่ะ
หวานจ่อยๆอ่ะ
เอา นี่ นี่งามๆเอา อุ่นเกลือช่วงหยาบ
ผักเมกบ้านเฮา
อืม
นะครับพี่น้อง ผักสะเบก
เข้ากันเนาะ อืมคลิปที่แล้วอยู่ท่านั้นกับมีคนถามว่า แม่นไอ้นงว่าบอกอธิบายเพิ่นเนี่ย
ครับครับแม่นแม่นอยู่ครับ
อิหยังเพิ่นว่าเพิ่นว่าอยู่ไสเนาะมีคนคอมเมนต์หนึ่งว่า เอี้ยอยู่บ้านอิหยังวะม่วงสามสิบเพิ่นอยู่บ้านใดสักอย่างลืมแล้ว
ครับ <coughs> อยู่หนำคำแดงครับผม
อืม
บ้านหนำคำแดง
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ใกล้ๆแถวอิหยังไปเรียนหนังสืออยู่แถวนั้นอิหยังบ่บ่เข้าใจ
อ๋อครับใกล้ๆกันนั่นแหละครับ
อืม
จวดพี่น้องจวด
อืม นั่งอยู่เครื่องเปลี่ยนว่าจะมานำลืม เดี๋ยวเข้า มาพี่น้อง ห่อเมียงมาเด้อ โอ้ส่วนใหญ่ อื้อ โอ้ยน้อง
จัดคำใหญ่ๆครับพี่น้อง
อืม
ผ้าขี้ริ้วครับห่อตับ
อืม ข้าวดาวหวานพี่ อ่ะ เดี๋ยวฉีกให้ เมื่อนอยู่กินนี่ยังบ่ เมื่อนอยู่บ้านบ่พี่ เฮียนอยู่ซ่านมาเจ้าเมื่อน
อยู่เขาเลยครับ
อยู่ก็สิ นกนึกบ่ต้องไปต่อเด้อหลายแล้ว มันสิเบิดป่าล่ะเด้อ เดี๋ยวบัดท่าได้แวะไปกินน้ำมื้อเช้า กินอิหยังเว้ยเบิดแนวอยากแนวกิน กินมาเบิดกวนกูย่างละ
ยามมีแล้วก็กินบ่ได้หลายกันยังว่าน้ำนอง
เจริญอาหารครับพี่น้อง
อืม
แซ่บแซ่บครับ ไข่เพิ่นจัดให้เนื้อสดสดเลยครับ
แดงครึ่งเนาะ
ครับ ร้านอยู่บ้านครับเป็นเป็น เอฟ ซี นะ
บ่
ครับร้านใต้
<laughs>
เอ้น้องภูริ
อืม
เพิ่นว่าโอ้กินคือกินเป็นตาแซ่บเดี๋ยวเนาะเพิ่นว่า
ถ้ามีโอกาสได้เบิ่งก็ เรียนรู้เอาไปเฮ็ดเป็นอาหารอาชีพเสริมก็ได้นะครับพี่น้อง เป็นเก่งๆ แป๊บเดียวว่างดังผ่านเลย แต่ผมมันสามปีแล้วอะไรก็เริ่มอยู่สำรุดแล้ว <laughs> จะแขวจะยังดัง อันข้างนี้ไปนี่แล้วเลยบัดจะกินข้าวต้มโซ่ได้บัด <laughs> ยำมาไง
อืมเขาครับ
อืมบ่
นี่หอนๆ
อืม ครับ
เขาด้านเก่านะครับ
อืม ถ้าเจ้าคือใจดีแต่ว่าเขาขายเลย บางร้านบ่ขายเลย
แม่นบ่
อืมบ่ขายให้เลย มามา บ่พ่อขายลง ต้องงายหน้างายแล้วก็ได้ ไปเหยียบอีกจักเดียว
โอ้ยเบิ่งติล่ะพี่น้องนี่ อ้ายเพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่งครับนี่
ของแท้
นี่ของแท้เพิ่นบักพริกก็สุดยอดเลยครับเพิ่น
อืม
มักมนุษย์พริกว่าซั่น
เบิดไปเพียงอะไรวะ
พี่ท่าท่าจัดมาให้พุ่นน่ะเป็น พริกเอ่อกะเหรี่ยงบ้านเฮานะบางคนบางหม่องก็เอิ้นพริกลาวเนาะพี่เนาะ
พริกโพ่นบ้านเฮา
ครับนี่นี่โอ้ยนี่พุ่นน่ะ
พริกโพ่นเนาะ ฮะ
โคตร
ไป ย่องกูกินหลายจมนะแก กูสิให้เบิ่งเด้อหลาย ไอ้ออยเอากันเด้อ ว่ากินเฟิร์สเลย
โอ้ ยบรรยากาศก็ดีคือเก่าเนาะ
มันโล่งดี
ครับ บรรยากาศดีดี เหมาะเลยครับหม้องนี้
เอาไหมเอาไหมมันเบิดเด้อเนี่ย ไปคำใหญ่เลย บ่เอาเมียน้ำเด้อ จับ เออ กักขนาดพี่น้องเอ้ย อืม
นี่แหละครับคนเฮาครับอยู่ ภาคอีสานนำกัน
อืม
อยู่คนละจังหวัดครับผมอ่าอยู่ศรีสะเกษพี่ท่าอยู่
อุดร
อุดรครับผมอยู่อุบลครับนี่ล่ะ
อืม
มากินข้าวนำกันได้เพราะว่าคนอีสานเฮาบ่บ่ถิ่มกันนะครับพี่น้องครับผม
แม่น ว่าง่าย
ครับ
มันเก่ากำลังจับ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 คนอีสาน
มีคอมเมนต์หนึ่งเมื่อวานว่าร้อน ไอ้ไอ้ร้องเพลงเนี่ยบ่ร้องเพลง มันว่าอย่างเนาะ <laughs> จะดูแดกมันว่า ไม่ดูแดก ไม่ดูหอนไม่ดูเห่าหอนกูจะดูไอ้โหลนกินข้าว
อืม อืม
<laughs> กูดูมาตลอด กูดูมาตลอดถ้าถ้ามึงร้องอีกกูจะไม่ดูมึงแล้วต่อไปนี้
สง
ผมก็เลยว่าไปไสกับไปรวดผมเมม <laughs> บอกเลย <laughs>
สงสัย
ด่าเขาด่าเขาทั้งหมาทั้งกล้วยเว้ยว้ายควายทั้งว้าว
ครับ ครับห่วย
อ่าอย่างมันเจ็บแขนทำ
ครับ <laughs>
ด่าคน เออก็ว่าเออ
บ่เป็นหยังครับ
ก็คอมเมนต์ว่ามาเออจันจังที่แล้ว
ครับผม
บ่ต้องร้อง
ครับบ่เป็นหยังดอกครับพี่น้องเรา
อืม
ความคิดความเห็นมันคนละแบบนะครับ
อืม
คนถ้าคนอีสานของเรานี่รู้ใจกันนะครับบ่บ่คือแบบว่าคนบางคนเพิ่นน่ะนะครับ
อืม อันนี้โมกโก้มาทั้งเหี้ยทั้งกล้วยทั้งหยังเต็มโอ้บ่บ่ไหวบอกเลย
<laughs> มานำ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 เลยว่าติครับ
อืม
<laughs>
เขาเฮ็ดผิดคักๆอีหลีก็จังด่าเขาเนี่ยอันนี้โอ้นั่งกินข้าวให้เบิ่งซื่อก็ด่า ก็ห้ามความคิดบ่ได้หรอกพี่น้องรู้ว่า บางที่บางอย่างผมก็บ่ค่อยตอบโต้เขาเนาะ
ลงอยู่
ก็เป็นบางช่องโอ้ยเขาด่าคักกว่านี้ มาสิไปแตะเขาได้เนาะเขาใส่ด่าออกอากาศเลยเด้อเออด่าเสียเลยเหรอ
ครับ ครับ <laughs> ครับ ของเรานี่เอาคนส่วนหลายครับพี่น้องบ่เป็นหยังเพิ่นอยากเว้าก็ช่างเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
อืมมั่ง ให้เพิ่นสบายใจซะ
ครับ ครับ แต่พ่อแม่พี่น้องเราคนอีสานเรากินข้าวแซ่บครับ
อืม
กินข้าวแซ่บมีความสุขครับผม
คนอีสานแล้วเฮ็ดกันอยู่เนาะ <laughs> เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด <laughs> บอกมาเตะปากนี่ว่ะ ย่างไปใกล้ใส่จูมดังเนี่ยแบบอ้าวไปกันเด้อ พี่เนาะ มันกัดเสื้อไผ่กูกักโพด <laughs> บอกกูล่วงหน้าจังวินาทีหนึ่งกับว่า เนาะพี่เนาะ
อืม
จะตั้งแห้ง ตั้งเนียน อ่ะนี่ นี่ลูกพี่ มีคอมเมนต์มาบอกว่าลูกพี่เราเว้าได้บ่ว่าซั่น เว้าได้อยู่นะครับ <laughs> ลูกพี่ผมว่ามันคนได้เนี่ย <laughs> เราบ่อยากเว้ายามกินข้าวเราเป็นถืออคติไอ้ถือคติเล่า กินข้าวห้ามร้องเพลงแล้วว่า ผมก็ร้องให้เราฟังอยู่นั่นแหละ <laughs> มันก็นั่งกินน้ำลาย ยามไหนมันสิเสแตกแล้วสิว่าอยู่เนาะ <laughs> นั่นว่าพี่ น้องนัวหัวม่วนนะพี่น้องเด้อ
เออ
น้องเนาะบ่ซีเรียสเนาะ
ครับครับบ่ซีเรียสครับ
จังซี่ล่ะจริงๆมานั่งกินอย่างเดียวก็กินอย่างเดียวปากบ่เว้า เว้าหรือแบบว่าถ้าแตกท้อยอย่าเว้าดูหลายบ่เว้าอีกโอ้ยจังว่าเนี่ยเด้อมันบ่งึดแดกก็พูดมากเลยเอาจังได๋อีพ่อเอ้ยเฮ็ดถึกใจให้มากินเองจ้ะล่ะบ้านเฮาคอมเมนต์กลับไปว่าทำช่องให้ดูหน่อยครับปากดีนะมึงมาสั่นดา
เอาอีกแล้วเดี๋ยว
มึงจะบอกหยังบ่ได้เลยนี่ว่าทั้งที่เฮาบ่ได้ด่าได้หยังนึงเฮาคอมเมนต์นี่ดีเจอมาหลายสารพัดพี่น้อง
ครับ
คอมเมนต์แบบเจอคำดูถูกไอ้พวกขอทาน YouTube มันว่าโอ้โห
อืม
คำนี้
ก็มีส่วนน้อยครับ แต่ว่าส่วนมากพ่อแม่พี่น้องเราเพิ่นก็บ่เป็นจั่งซั้นเนาะอ้ายเนาะ
เออ อืมเอา พวก
พ่อแม่พี่น้องเราเพิ่นก็โอ๊ย
พวก ที่เฮ็ดช่อง YouTube
มีแต่กดไลก์ให้พู้นแหล้ว
อ่า เมื่อกี้มันก็บ่รู้หรอกพี่เอ่อพี่น้องทั้งบ้านน่ะมามานั่งกินนั่งกินเฮ็ดหยังก็หัวเราะว่าเขาว่าเป็นบ้ามานั่งกินในโทรศัพท์เว้าอยู่คนเดียวตอนเฮ็ดแรกๆเขาเจ้าก็ ไปนั่งเบิ่งเฮานี่ล่ะหมู่กันนี่แหละเขาเห็นผมผมเฮ็ดแรกๆ
ครับ
ไปนั่งหัวเราะเขาก็อดหัวบ่ได้นะห้ามเอ้ยมานั่งหัวก็เอาไปเออแม่น
หัวใส่กล้อง <laughs>
เอาไปเอามาไปเห็นได้เงินได้หยังเออแม่นความมันอีหลีไป
โอ้โฮ ครับ <laughs>
เขาเขาเฮ็ดให้เขายอมรับได้มาพี่เนาะตรงนี้เนาะมาให้เงินเดือนทองพอได้ใช้ได้หยังล่ะห่วยได้แรกๆเลี้ยงหมูหันตัวละพันห้าอู้มึงเงินจะใส่มาจะซื้อวะเนี่ยก็นี่แหละเงินที่มึงนั่งหัวเราะกูนี่แหละ
ครับ
โอ้ยพี่เอาไหมอย่าเคี่ยวเอียงโดนไร
อิ่มเหรอ
อืมแบบเนี่ยโลเดียวจึงมาเบิ่งสามคนตายบ่เสียชื่อเสียงเลย
มึงนองหยุดแล้วมึงช่องเลย
แซ่บอยู่ครับพี่น้อง แซ่บอยู่แต่ว่ามื้อเช้านี้กินข้าวหลายไปแหน่จักหน่อยนะครับก็เลยได้กินข้าวช่วงสายนะ
อืม
แต่ว่าก็โอ้นี่ก็สุดยอดเลยครับพี่น้องครับแซ่บอยู่
เนี่ย
แซ่บแซ่บเนื้อก็สดสดครับ
เดี๋ยวก็ไปออม
ครับ เนื้ออ้ายเพิ่นก็จัดมาให้แบบใหม่ๆเลยนะครับ
ทางนี้เบิดแล้วทางผมบ่เบิดเด้อ
อันนี้สองคน อันนี้หนึ่งคน <laughs>
ลูกพี่มันสิเป็นสไตล์นี่ครับมันสิไปเรื่อยๆผมก็
ครับ กินไปเรื่อยๆนะครับ
เรื่อย กินตั้งแต่เช้าแปดโมงฮอดเที่ยงอ่ะจังอิ่ม กินเรื่อยๆสบายสบายสไตล์เราแหละ
ครับ
เฮ็ดช่องเรากินได้เป็นตาแซ่บพี่น้องคันเปิดช่องกับท่านเด้อเดี๋ยวมันเท่นเพิ่นอีกเทื่อนึง
คันเปิดช่องก็เอิ้นมากินนำแหน่เด้อ
อืม
อืม
เอาล่ะ พ่อวะ
เอาละครับ ครับผม
อืม
อ่า
อิ่มคือกันล่ะ <laughs> เราดูแลจบเจ็บเลย
อ่า สุดท้ายนี้ก็
อืม
ขอให้พ่อแม่พี่น้องเรามีความเจริญรุ่งเรืองเด้อครับเด้อแล้วก็ขอให้มีความสุขครับผม
อืม
มีความสุขกันหลายๆครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผม
อืม ใน
ครับ
สถานการณ์แบบนี้เนาะ
ครับ
อืมทุกผู้ทุกคน
สู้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 นำกันครับพ่อแม่พี่น้องเราครับ
สู้ไป
อ่า
จังไดก็ได้เกิดมาแล้วชาติเดียวเนาะเนาะ
ครับ ครับ
จักชาติหน้าจักสิมีบ่มีหรอกบ่รู้ว่าอืม
ครับ แม่นแม่นแม่นครับ จวดอย่างเดียวครับชาตินี้
แม่นอืมอืมโอเคครับโอกาสหน้าคันมีนี่อ่าสิคันแต่เพราะได้อาจจะได้กินกับน้องเพิ่นหรือจังใดก็สิได้นัดกันอีกเทื่อหนึงนะครับเนาะอ่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมอ่าช่องกระทา
อ่า
channel นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ คลิปห่วยคือเว้ายากอะคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม
ครับ